เต้ ภิรมย์ภักดีที่เป็นพี่ชายของต๊อด ภิรมย์ภักดีสามีของนางเอกสาวนุ่น วรนุชทำให้เป็นหัวใจของครอบครัวภิรมย์ภักดีที่มีความรักและความอบอุ่นอย่างเต็มที่วันนี้เต้ได้โพสต์ภาพต้อนรับน้องสะใภ้คนใหม่มายด์ ลภัสลัลเข้าสู่ครอบครัวภิรมย์ภักดีพร้อมกับคำยินดีและความภาคภูมิใจที่แสดงความรักและความสนใจต่อคู่รักใหม่ๆของครอบครัว มายด์ ลภัสลัลและพาย สุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดีคบกันมาเป็นเวลานานถึง 8 ปีผ่าน ช่วงการเรียนและทำงาน จนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่สุกงอม และตัดสินใจเข้าพิธีหมั้นอย่างเป็นทางการในวันนี้ทั้งคู่ได้เผยภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานให้แฟนๆได้ชื่นชม ซึ่งสะท้อนความเข้ากันและเคมีที่ละมุนของคู่รักนี้ บรรยากาศพิธีหมั้นที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักนั้น ทำให้เต้ต้อนรับน้องสะใภ้ใหม่ อย่างอบอุ่น และภาคภูมิใจกับคำแสดงความยินดีที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขภาพแรกของคู่รักใหม่ๆนี้ทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มีความสุขและสมบูรณ์แบบนั้นก็คงเป็นไปได้จริงๆ แต่ที่น่าสนใจคือมายด์ ลภัสลัลยังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์เมื่อเธอได้เข้าสู่บทบาทใหม่ ในฐานะสะใภ้หมื่นล้าน ซึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญและมีความหมาย ในตระกูลภิรมย์ภักดีตระกูลนักธุรกิจชั้นนำของประเทศที่สืบทอดกิจการเครื่องดื่มระดับประเทศ แฟนๆทั้งหลายได้ร่วมส่งคำอวยพรและคำยินดีให้กับคู่รักนี้ขอให้ชีวิตคู่ของทั้งสองเต็มไปด้วยความรักและความสุขทั้งในปัจจุบันและในอนาคตพร้อมกับตั้งตาเฝ้าดูงานหมั้นที่คาดว่าจะเป็นงานแห่งความสวยงามและหรูหราที่จะมีการเปิดเผยภาพและรายละเอียดสำคัญในเร็วๆนี้ ความสัมพันธ์ที่มีความสุขและสมบูรณ์แบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่าความรักและความอบอุ่นในครอบครัวนั้นมีความสำคัญมากเพียงใดความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจกันนั้นจะทำให้ครอบครัวเต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จคุณคิดว่าความสัมพันธ์ที่มีความสุขแบบนี้เป็นไปได้หรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับความสำเร็จในครอบครัวและความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักนี้โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ